อันนี้ก็แผ่นกระดานปูเทิงค่ะ มางออกมาแล้ว บริเวณรอบบ้านจักหน่อยก่อนค่อยขึ้นไปเทิง อากาศมื้อนี้เย็นมากเลยค่ะ ซูนเขาจักหน่อยก่อน โอ้ยอย่าแม่นกินหมดเนาะ ว่าแม่นไม้ดีพังลงมาก็มุนเบิดแล้ว มันกินหมดค่ะปลวก โอ้ยรำคาญเสียง คิดฮอดบ้านป่าชนบทสวีเดนเด้ค่ะ เสียงนกออกหากินยามเช้าทุกคนพุ่น บันไดก็เอาออกแล้วค่ะนั่น ไปค่ะขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ โอ้ยเสียงอิหยังกรีดๆอีกแล้ว โอ้ย ค่อยๆย่าง มื้อนี้อากาศ อากาศเย็นมากเลยค่ะบ้านนี้สิบสององศามื้อนี้คือสิแม่นสิบแล้วค่ะ แต่แดดออกก็ จะอุ่นขึ้นแล้ว แต่คาดว่าสิมีลมบ่ถ้าเบิ่งตอนสวยๆพู้นล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสี่โมงแล้วค่ะทุกคน ไปขึ้นไปเบิ่งอีกก่อนค่ะ ฮอดได้แล้ว โอ้ ม้างออกแล้วตอนนี้ ค่อยๆย่างค่อยๆย่างค่ะทุกคน นี่ค่ะ เอานี่ออกแล้ว พื้นออกแล้ว โอ้ยเพิ่นตัดไม้เสียงดัง แนมเห็นข้างล่างเลยค่ะทุกคน เพิ่นตัดไม้เสียงดังค่ะทุกคนเพื่อนเพิ่นตัดอยู่พุ่นล่ะค่ะ เอาถ่ายวิวไว้ บ้านให้เบิ่งแค่นี้นะคะทุกคนมื้ออื่นค่อยถ่ายใหม่เนาะค่ะ มื้ออื่นก็จะขึ้นมาได้บ่เพิ่นสิเอาไม้หม้องนี้ออกแล้วถ้าเบิ่งก่อนค่ะว่าจะขึ้นมาได้เบิ่งได้อยู่ บ่ค่ะ สวนผักยายเจิมภูมิใจที่ได้ปลูกผักกินเองค่ะทุกคนพุ่นน่ะ สวนผัก สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิม มานั่งคุยอีกแล้วค่ะยามมื้อแลง มื้อนี้พระเอกบ่มานั่งคุยนำบ่น้อ เป็นจั่งใดทุกคนสบายดีบ่ อากาศหนาวเย็นดูแลสุขภาพแหน่เด้อค่ะ ยายเจิมก็ใส่เสื้อกันหนาวเลยค่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ ใส่เสื้อกันหนาวนอนเลยค่ะ สำหรับยายเจิมมันบ่บ่หนาวดอกค่ะทุกคนเพราะว่ายายเจิมมักอากาศเย็นอากาศหนาว แต่ว่าก็ใส่เพื่อความอบอุ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไม่สบายได้จะยากอีก ก็บ่ได้ใส่ไมค์หรอกเด้อค่ะได้ยินเสียงดังฟังชัดอยู่เนาะค่ะ บ้านก็เลื่อย หลังคาออกหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอช่างมาเชื่อมใส่เหล็กค่ะ ก็สิมาเฮ็ดไวๆนี่ล่ะค่ะสร้างนะ เอ้ายายเจิมคือเว้าค่อยแต่บ่มีแรงติเพิ่นสิว่า เอาวางไว้ใกล้ก็ซั่น ยายเจิมคนมักยิ้มเห็นแต่แข้ว อันคือเก่านั่นล่ะค่ะคลิปยายเจิมมาเว้ายามมื้อแลงคือเก่านั่นล่ะ จักก็บ่มีหยังสิเฮ็ดเนาะก็เว้าไปซั่นล่ะทุกคน ก็ไอ้ บ่มีแนวเว้านั่นนะ ก็เว้าแต่เรื่องบ้านเพราะว่าอยู่แต่บ้าน มื้อนี้ว่าสิพาทุกคนกินตำส้มแหน่ก็เสียงดังปึ้งปังปึ้งปังเสียงดังก็เลยบ่ได้ ไอ้เฮ็ดค่ะมื้ออื่น สิตำมากินนั่งกินหม้องนี้แซ่บๆอยู่เนี่ยค่ะทุกคน ตำใส่พริกเม็ดเดียวแล้วล่ะว่าแล้วผักก็ปลูกเองเนาะผักก็เต็มอยู่เนาะ ผักปลอดสารพิษนั่นแหมปลอดสารพิษนั่นแหมค่ะทุกคน นี่ก็เริ่มปลูกใหม่ๆทยอยปลูกไปเฮ็ดไปแล้วตัวทุกคนยายเจิมอะนะ ไอ้ เราก็มีความสุขที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ ไอ้ปลูกผักกินเอง เจอก็ตกใจเบิดว่าแม่นเสียงหยังได้ยินเสียงซุมื้อล่ะค่ะ เสียงตู้เย็นค่ะทุกคน แต่ไปบ่ได้นั่งข้างนอกเนาะค่ะเห็นแต่วิวข้างหลังนี่เอ้าเว้าก็ต้องก็แต่งเห็นแต่วิวนี่ล่ะค่ะผ้าม่านเนี่ยเด้อค่ะเพราะว่านั่งหม้องนี้ช่วงนี้ก็สิเป็นแต่ช่วงในห้องนี่ล่ะค่ะเพอข้างนอกเพิ่นยังบ่ได้มุงหลังคาอิหยังมันก็นั่งบ่ได้ดอกค่ะ เดี๋ยวไอ้ยายเจิ้มก็สิถ่ายวิวข้างนอกให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะเด้อค่ะ ก็บ่มีหยังเว้าดอกมื้อนี้คลิปก็ส่ำนี้ล่ะ เพราะบ่มีหยังเว้า เว้าหยังบ่พระเอก เอกบ่เว้าดอกเนาะมื้อนี้เมื่อวานนี้เว้าแล้วหาพ่อแม่เขาแล้ว มื้อนี้เราคือบ่เว้าดอกติเพิ่นก็นั่งอยู่พุ่นล่ะค่ะทุกคน อยู่ไอ้ที่นอนนั่นล่ะค่ะ ยายเจิมก็หน้าสดเหมือนเดิมล่ะนะเห็นบ่ หน้าสด บ่ได้ทาลิปเลยช่วงนี้ไม่ได้มีทาลิปทาอะไรเลย มือก็แตกไปเบิดเลยค่ะดู <laughs> ทาผิวอยู่แต่มันแตกมันด้านเบิดมันอากาศเย็นเนาะค่ะ ยายเจิมว่าขอให้เย็นไปจั่งซี้ ไอ้จักฮอดเดือนมีนาเด้อค่ะทุกคนสิเป็นไปได้บ่ แล้วก็สิได้ไปเที่ยวลาวนี่ก็สิหนาวบ่น้อบ่ได้ไปเที่ยวหรอกล่ะลาวไปอั่นแค่ข้ามไปซื่อๆแล้วกลับมานอนหนองคายค่ะ อากาศก็สิบ่เย็นปานใดดอกติมื้อไปไปวันที่ยี่สิบเจ็ดกลับวันที่ยี่สิบแปดขึ้นรถไฟค่ะ ทุกคนจะได้เห็นรถไฟเลยเดะนี่ นั่งรถไฟบ้านเรารถไฟนั่งตอนไปนั่งตอนกลับมารถเอานอนค่ะเพราะว่าตอนไปมันบ่มีไอ้ เตียงเตียงนอน ตอนตอนไปได้ไปตอนยามเว็นได้นั่งอยู่ค่ะ ได้นั่งเบาะไปถ่ายวิวไปทุกคนเบิ่งนะคะรถไฟ ไอ้ รถไฟไทยประเทศไทยเรานั่นแหม ก็สิได้ไปออกข้างนอกเลยถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะ โอ้ย ค่ะ เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ถ้ามักยายเจิมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะยายเจิมคนบ้านๆสวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.